เขาตึงมา
อ๋อ
ดึงดึงมาเอามานี่มานี่
อ๋อ มันเข้าปะนั้น
เข้ามันเดี๋ยวเดี๋ยวไปใต้ตึง
ครับสวัสดีครับผมผมชื่ออานัทมาตุสดนะครับหรือว่าที่อยากกันในที่นี้ก็คือไตนัทนะครับ อ่าเมื่อวานนะครับ ผมได้ ออกไปตกปลาอินทรีนะครับผมออกจากขาประมาณหกโมงเช้า อ่าซื้อของเลยนะครับเพราะว่าเป็นเสบียงในการไปไปอยู่ในลีนะครับเพราะว่ามันเหนื่อย ซึ่งก็ผมก็ขี่เรือออกจากขาไปที่เกาะเลาหังนะครับอยู่ที่โซนเกาะองที่ผมกับวัดกระบี่นี่นะครับ ซึ่งผมได้ไปตกปลาตกปลาไปว่าเป็นปลาลั่งหรือว่าปลาเทกลาที่บ้านปลาชาวบ้านบ้านก็เลี้ยงนะครับก็มามามาหล่อปลาอินทรีเป็นปลาว่าปลาตัวนี้มันเป็นมาหล่อปลาอินทรีมาทำเนื้อครับ แล้วก็ได้เนื้อพอพอสมควรเลยครับเพราะว่าประมาณสักสิบหรือว่ายี่สิบว่าตัวได้ผมประมาณนั้นแล้วเนาะเก่าๆนะครับ แล้วก็ พอหลังจากนั้นผมได้เนื้อเลยครับผมตัดสินใจ วิ่งจากเกาะละหังครับไปที่เกาะเม็ด เกาะเม็ดก็คือโซนนอกนู้นนะครับแต่ว่ามันไม่ถึงกับแค่เกาะเกินเพราะว่ามันเป็นปะการังเทียมนะครับผมจะไปตกปลาอินทรีครับ ระหว่างทางที่ออกจากเกาะเกาะเราหังไปเกาะเม็ดนะครับ ผมก็เลยขับเรือแต่ว่าไม่ถึงกับเร็วเกินครับแล้วก็ผมก็ ชะลูเครื่องจังหวะนั้นนั้นรู้สึกว่าตัวเองหิวครับเพราะว่าเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยมากครับแต่ก็ชะลูเครื่องแล้วก็วิ่งเดินไปเอา พ่อเนี่ยไก่ที่อยู่ในถุงที่อยู่ในถุงที่ที่ออกจากตัวผมอยู่ต้องหัวเรืออีกเดียวนะครับผมเดินไปถึงแล้วก็เอามานั่งตอนนั้นเรือยังไม่เป็นไรดีนะครับเรือยังปกติอยู่เพราะว่าผมจะลูกเรือหมดเลย พอหลังจากนั้นก็ ก็ผมเข้าเอารถมานั่งที่ที่คนขับเหมือนเดิมครับแต่ก็หลังจากนั้นครับผมเอาเนี่ยไก่ออกมาข้างมือข้างซ้ายของผมนี่ครับคือคือเหนียวซึ่งมือข้างขวานี่นั้นผมได้ไปเกี่ยวกับ กับอ่ามือถือเครื่องนะครับที่บังคับเครื่องนะครับแล้วก็สอดไว้ใต้รักเรซึ่งอ่าเพื่อนมือนี่นั้นคือหนองไก่ไว้แล้วครับ แล้วก็ตำตาว่าได้กินท้องคำครับได้กัดไก่นองไก่แก่ท้องคำหลังจากนั้นคลื่นไม่รู้มาแต่ไหนครับแล้วก็เยอะเยอะตายเรือผมนะครับแปลงลงเลยครับปัก ปั๊มไปเลยครับผมก็ล้นออกมาจากเรือเลยครับ หลังจากนั้นพอผมก็เรือก็ลงศูนย์เลยครับ ศูนย์ผัดหายไปเลย หายไปต่อหน้าต่อตาเลยเลยครับไม่มีอะไรคือจักอย่างเลยครับห้องนี้ลูกยางครับลอยผ่านมาเลยตรงจังหวะนั้นน้ำเฉียวเลยครับมันเป็นน้ำลงกับน้ำไหลลงไปตา ฟังของกอยาวแต่ว่าเล่มหลานนะครับออกไปข้างนอกครับ น้ำเฉียวมากเลยจังหวะนั้นผมก็ช่วยได้ไม่ทันครับตัวนั้นก็คือตั้งทิฏฐิพอดีว่าตู้เย็นที่มันอยู่ในเรือเนี่ยครับตู้เย็นน้อยนี้นะครับ มันอยู่ในเรือครับผมเอาไวน์ เอาไว้ใส่ปลาครับเวลาได้ปลาอินทรีผมจะใส่ไว้ในนี้แต่กาบูเครื่องดื่มเครื่องอะไรผมจะใส่ไว้ในนี้มันลอยขึ้นมาครับมันลอยขึ้นมาพอมันลอยผมก็ผมเอามือขวาไว้เลยครับ เอามือขวาไว้ พอกว่าไปถึงแบบแต่ก็เรือกระทุนมาเลยผมก็เกาะตู้เย็นนี้ไว้แต่ว่าตอนนั้นนั่นคือยังไม่ได้เข้าไปนอนที่ครับแต่เกาะไว้เฉยๆซึ่งรู้สึกเหนื่อยครับเหนื่อยมากพอเหนื่อยมากซึ่งเปิดฝาตู้เย็นซึ่งน้ำมันไหลออกมากับน้ำที่อยู่ในที่ตู้เย็นเนี่ยครับไม่ใช่ว่าน้ำเลยครับน้ำดื่มเป็นขวดน้ำดื่มประมาณสักสิบกว่าขวดได้รวมกับน้ำอัดลมนะครับช่วงขวดที่อยู่นั้น ครับผม มันมีถุงของผมในในในที่มันผ่านๆนะครับผมก็เอาถุงมันแล้วก็เอา น้ำดื่มมันนะครับใส่ในถุงคือรู้ว่าตัวเดียวต้องลอยคอเนี่ยซึ่งมันคือการต้องเอาน้ำกินมาก่อนครับ นี่คือฝากทุกๆคนด้วยนะครับว่าถ้าว่าตั้งสติว่าเมื่อเรือจมแล้วนะครับพยายามหาน้ำไว้ได้แต่ก็รู้ตัวชะตาตัวเองนะครับว่าต้องลอยคอเนี่ย เชื่อผมกับลอยคอเนี่ยแต่ก็ต้องหาน้ำไว้มา
ครับผม อ่าก็ระยะ ที่ลอยคออยู่ในในในตู้เย็นนี้ประมาณอ่ากี่นาทีได้ครับ
ผมจมตอนนั้นรู้สึกว่าประมาณสักเจ็ดโมงว่าๆครับเกือบเกือบแปดโมงครับแล้วก็มีเรือ เรือน้องเขามาจากขาเลนนะครับ
อืม
ชื่อน้องอีนะครับขอบคุณมากเลยครับน้องอีครับ
อ่า
อยู่ตาเลนนะครับ แกน้องเขาได้ไปจักใส่มึกแต่ก็ได้เห็นว่าตู้เย็นน้อยนี้มันลอยอยู่ครับแต่ผมแกน้องเขาไม่ยังไม่รู้ที่ว่าว่าผมอยู่ในตู้เย็นนะครับ
ครับผม
แล้วก็เขาวิ่งข้ามมาเขาถามผมว่ามาจากไหนผมบอกว่าผมมาตกปลากับเรือเรือจมอยู่ที่ข้างนอกนี่
ก็ หลังจากที่น้องคนได้ช่วยเหลือกลับมาและปลอดภัยแล้วนี่ก็อ่าทางทางไทยนัดมีฝากให้ถึงกับอ่าผู้ที่ได้รับชมคลิปอยู่บ้างครับ
ครับผมก็ฝากด้วยนะครับว่าถ้าผมอยากขอบคุณน้องเขามากเลยครับครับน้องที่คนที่ช่วยเหลือผมนะครับขอบคุณมากเลยครับ
อืม นะครับผมรายการในส่วนของสิ่งที่ให้ไปกับอ่าเรือและอุปกรณ์ประกอบอาชีพนี้อ่าไทยนัดบรรพือบางเพื่อขอความช่วยเหลือจากใครได้บางก็ก็ก็ลองก็
ครับถ้าว่าใครที่มีจิตใจที่เมตตานะครับก็ช่วยเหลือผมได้นะครับเพราะว่าผมก็ไม่ได้ลบมาเลยครับของที่นั้นวันว่าวันนี้ออกไปตามหาเลยครับไม่มีวิวเวลเลยครับ ขอว่าใครที่ว่าใจบุญนะครับช่วยเหลือผมสักนิดนะครับเพราะว่าผมรักงานเล่มาครับผมผมชอบงานเล่เพราะว่าผมเล็กตั้งแต่ไงมาไงมากับเล่เลยครับ ผมไงมาตั้งกับกับเล่จริงๆเลยครับผมรักดาเล่มาก
ครับ
ทำงานเล่นี่มา
ครับผมครับก็ก็ก็คุณแต่นัดอย่างมานะครับก็ทางนี้เราก็จะพยายามข้ออ่าความช่วยเหลือจากอ่าทุกท่านที่ได้ชมคลิปนะครับขอบคุณมากครับ
ครับผมขอบคุณมากครับผมครับ